เข้าไปดูกันครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง ถึงแล้วครับ ตรงนี้เป็น Tourist Center ว้า มี Botanic Park ด้วย ใหญ่มาก นี่ครับ Botanic Park ขนาดใหญ่ว้า เนี่ยอาคารที่เราจะไปเที่ยวกันนะครับ ว้าสวยดีไหมครับ ว้าแต่ละอันมี story ทั้งนั้นเลยครับ ขออภัยที่ไม่ได้ไปอ่านนะครับว้า สวยไหมครับ เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อนะครับ สวยดีไหมครับนี่ นี่คือ Christ Church นี่คือ Great Hall นะครับในหนังเรื่อง Harry Potter ใช้ฉากนี้ครับ ก็ยังใช้งานในการกินข้าวกันอยู่นะครับ แต่ว่าเก้าอี้พวกนี้ห้ามนั่งนะครับ รูปกลางนี่คือ เฮนรี่ที่แปดเป็นกษัตริย์ นี่พวกผู้หลักผู้ใหญ่จะนั่งโต๊ะข้างบนครับ มีแต่ คน ตัวเล็กตัวน้อยหน่อยนะครับคือคนธรรมดาจะนั่งล่างเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยครับก็ จะมี ฉาก โรงอาหารตรงนี้นะครับ ซึ่งเขาก็จะใช้ ฉากนี้เป็นสำคัญนะครับว่าวันนี้มีคนมาเยอะเลยครับ น่าสนใจไหมครับ เพกวอเตอร์นี่เป็น ห้องสมุดครับ แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะครับเฉพาะนักศึกษา นี่ครับที่สำหรับสวดครับ สวยดีไหมครับ ตรงนี้นี่สร้างมานับพันปีแล้วนะครับเนี่ย จะได้ให้คนได้ มาสูดอากาศบริสุทธิ์แถวนี้ครับ ต้นนี้ชื่อ Willow Tree ต้นไม้หน้าตาแปลกดีนะครับ ถ้าทางด้านนี้นี่ก็เป็นทุ่งกว้างครับ